ในเกมแข่งเนี่ย pro player เขาเล่นเลนกันยังไง คลิปนี้มาดูกันครับ อันนี้เป็น replay ของท่านใดแล้วก็ Seleri ในเกมที่พบกับทารอนนะ สวัสดีครับ ท่านผู้เจริญผู้มากไปด้วย APR ทั้งหลาย สงสัยไหมครับว่าเกมเกมหนึ่งในเกมแข่งเนี่ย pro player เขาสู้เลนกันยังไงบ้าง วันนี้ผมจะมาแกะดูนะ อันนี้เป็นเกมที่ Gaimin Gladiators เดี๋ยวพบกับทารอน อาจจะขวัญใจคนไทยหรือขวัญใจนักชกอันนี้ผมก็ไม่รู้ ต้นเกมมาก็ Seleri ก็ไปปักบอร์ดปง ปักวอร์ดบล็อกแคมป์ตามปกตินะ แล้วก็สิ่งที่ท่านใดทำก็คือพยายามลัด creep ให้ได้ทุกตัว ทุกตัวนะขอย้ำ คิวก็พยายามมาดึงบล็อกแคมป์นะ แต่ว่าท่านใดก็รู้ทันอ่ะ ก็เลยลาก creep เข้ามาหา creep ตัวเองซะเลย จะได้ไม่ดัน สิ่งที่คิวพยายามจะทำนั่นก็คือ พยายามลาก creep ออกจากเลนอ่ะ แล้วก็ไปทำเลนใหม่ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงมาดูกันแล้วกันสำหรับมือใหม่เลยนะอันนี้ เนี่ยสิ่งที่ sup 5ควรทำนั่นก็คือไป trade เลนให้ carry หน่อย ให้ carry ได้สบายบ้าง ดู Seleri เขาไม่ห่วงมานานแล้วนะเขามีเท่าไหร่เขาใส่หมดเลย ส่วน dyrachyo ก็พยายามที่ตี creep ให้มันเท่ากันนะ ไม่รู้ว่าอธิบายเข้าใจหรือเปล่า ก็คือพยายามทำให้ creep ของเรากับ creep อีกฝั่งมันเท่ากัน เพื่อให้ creep ไม่ดันไปข้างหน้าเกินไป จะ ถ้าเกิด wave นี้ creep มันดันแล้ว แต่ว่า Seleri เขาก็พยายามดึง creep มาให้ เพื่อให้ dyrachyo ไม่ไปอยู่ในพื้นที่ที่อีกฝั่งฆ่าได้ ในท่านใดเนี่ยยังไม่ยอมให้ creep ไปชนกับป้อมนะ คือปกติผมเห็นแหละ พวกมือใหม่อะ เล่น carry นะ แต่ว่าเอา creep ไปชนป้อมเฉยเลย แล้วก็ wave ต่อมา creep ก็มันดัน เฮ้ย wave ต่อมา creep มันก็ดัน ก็งงเหมือนกันว่าทำไปทำไม ไม่รู้ว่าเขามีความรู้หรือเปล่า เนี่ย อันนี้ท่านใดแค่รอให้ creep ฝั่งของตัวเองมา ส่วน Seleri ก็พยายาม trade ให้ได้มากที่สุด Seleri ก็ทำเหมือนเดิมนะ พยายามมาลาก creep เพื่อที่จะไปสร้างเลนใหม่ แต่ว่าแจ๊บก็ไม่ยอม แจ๊บก็ใส่เท่าที่ใส่ได้เหมือนกัน อันนี้ตายไหม โดนล็อกแล้ว dyrachyo ก็ไม่สนครับ เห็นไหมเขาโฟกัสฟาร์ม สิ่งที่ Seleri ทำก็คือทำให้ carry นั้นได้ฟาร์มเยอะที่สุด sup 5จะตายก็ตายไปเถอะมัน sup 5ไง lane phase จะเอาอะไรนักหนา แต่ว่า มันก็มีคนที่ไม่เข้าใจอะนะว่า sup 5เขาไป trade ให้แบบนี้ มันทำไปเพื่ออะไร คือในแบบ rank ต่ำๆนี่เจอเยอะมากเลยที่แบบแค่ sup 5ตายอะ GG ละไปด่าแล้วทั้งที่มัน space ให้
Dire's top tower is under attack.
ถ้าเกิดคุณเล่น โอ้ยเอาจังหวะนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยคิวพยายามที่จะดึง creep แล้วก็เอา creep ไปอีกฝั่ง เอา creep ไปฝั่งตัวเองพูดผิด เนี่ยพยายามเอา creep ไปฝั่งตัวเองในขณะที่ Seleri ก็ดึงเหมือนกัน ดึงมาสร้างเลนใหม่ ดึงแล้วดึงอีกคือถ้าดึงแบบนี้ คุณจะได้ wave หนึ่งแน่ๆไง Seleri ยอมตาย ยอมตายไหม ยอมตายแหละเพื่อให้ dyrachyo ได้ creep อันนี้คือ Seleri ตายไป2ตัวนะ ตายไป2ตัวแต่ว่าถ้าใน rank อ่ะมีไปแล้วแหละเชอรี่พิมพ์มา GG support อะไรพวกนั้นอ่ะพิมพ์ไปแล้ว โอเคฝั่งแจ๊บเขาก็รู้แหละว่า คือตัวเขาอ่ะยังไงก็กด dyrachyo ไม่ลงเพราะว่ามันเป็นบาซิเกอร์ไงบาซิเกอร์เจอกับม้าแสงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะกันดาฟเหรอ
Radiant structures are fortified.
สิ่งที่ทำได้ก็คือพยายามลดเลือดแล้วก็พยายามเอา creep ล่า creep ให้ได้มากที่สุด แต่มันก็ยากอยู่ดีเจอบาซิเกอร์อ่ะเพราะว่ามันตีดูดเลือดไงเฮ้ยไม่ใช่ตีดูดเลือดดิ มัน deny หรือว่ามันฆ่าอะไรได้เลือดมันจะเพิ่มเพราะว่า skill 3ของมัน เนี่ยแจ๊บก็พยายามฉีดให้โดน creep แล้วก็ให้โดนคนไปด้วย เอาทุกเม็ดนะไม่ใช่แบบ ฮีโร่ไม่ไหวก็ปล่อยไปเลยอ่ะอันนั้นเขาไม่ทำกัน ส่วน Seleri ก็ carry สบายไป stack ง่ายไหม carry สบายไป stack โอเคหลังจากที่ sup 5อย่าง Seleri มั่นใจว่า carry อย่าง dyrachyo สบายแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อไป สิ่งที่เขาทำก็คือไปถล่มเลนอีกฝั่งตรงข้ามครับ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะคุณเลือกเอาว่าจะเป็น safe lane หรือว่า mid lane แต่ว่าจังหวะนี้ Seleri เลือก safe lane ก็กด carry อีกฝั่งหนึ่งเนาะถ้าเกิด carry อีกฝั่งหนึ่งเงินน้อยคุณก็มีโอกาสที่ชนะมากขึ้น โอเคปัก Tombstone ตบ23โอ้โห23ก็คงได้ข่าวแล้วแหละแต่ว่า Seleri ยังไม่โผล่ไม่เห็นว่า อยู่ตรงไหนอ่ะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะฟาร์มต่อนะแต่ว่าโชคร้ายที่ Seleri ดันมาล่าง
Radiant's bottom tower is under attack.
เอากะเอาป้อมนะ ไล่ sup อีกฝั่งออกแล้วก็ ให้ตลอดตีป้อมไม่ได้ ส่วน มาตัดมาภาพที่ dyrachyo เลยอันนี้จังไว้พริบโคตรๆเลยนะนี่ประสบการณ์ ก็คือเขาอ่านจังหวะขาดแล้วแหละว่ามิโคโตะจะกิ้งแน่นอนก็เลยมา ulti ยัด กลายเป็นเคาน์เตอร์แจกที่ไปหนึ่งที
Dire's top tower is under attack.
กลับเลน dyrachyo กลับเลนปกติ Seleri ไป stack
Radiant's middle tower is under attack.
ก็จังหวะได้เปรียบอ่ะ เอาให้ได้ทรัพยากรเยอะที่สุด โดยที่ผมทำคลิปแบบนี้นะเพราะว่าอยากจะให้ คนในแรงเล่นเลนเป็นบ้าง ก็คือไม่หนักเกินไปอ่ะรู้ว่าอีกฝั่งทำไปเพื่ออะไร ไม่ได้แบบจะมาเบมมั่ว เจอบ่อยอ่ะเบมมั่วก็เลยทำคลิปแบบนี้ให้ดู โอเค dyrachyo ก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาหายทั้ง map อ่ะแต่ว่า dyrachyo ก็ยังประมาทฟาร์มอยู่ก็โดนไปจังหวะนี้ มันก็เป็น job ของ offlane ปกตินะครับที่จะต้องพยายามไล่ carry อีกฝั่งออกจากเลนให้ได้ แต่ว่าเขาจังหวะนี้ก็ประมาทไปหน่อยแหละ เพราะว่ามันสบายมาตั้งแต่ต้นเกมเลยจนถึงตอนนี้ ส่วน23ก็ยังไม่ยอมออกจากเลนนะ โอเคมาดูว่า dyrachyo ตัดสินใจที่จะทำอะไรต่อไป เขาจะกลับ warp กลับเข้าเลนไหมหรือว่าวิ่งกลับอ๋อวิ่งกลับ อันนี้ผมไม่รู้นะวิ่งกลับเพื่ออะไรถ้าเป็นผม ก็คง warp แหละ ส่วน mid lane มีการบวกกันครับจะเอาป้อมกลางให้ได้ตาม timing ของเลอแชก อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดคุณมีวิธีการวิเคราะห์ว่ารู้ข้อมูลว่า ฮีโร่ทีมเราแหละมันต้องการ timing ประมาณไหนก็ไปช่วยทำ ถ้าไปช่วยได้มันจะดีมากเหมือนที่เขาเล่นเป็นทีมกันเนี่ยเลอแชกต้องการ timing ช่วงนี้แหละในการไถป้อมเขาก็พยายามมา stick กันแต่ว่าจังหวะนี้ทารอนก็ไม่ยอมนะ ก็เลยเกิดการ fight กันเกิดขึ้น ในส่วนของ dyrachyo มาช่วยครับผมเอ้า เรียบร้อยโอ้โห dyrachyo กิน โอ้ท่านใดกินนิ่มเลยว่ะ มี warp จาก Underlord ด้วย ท่านใดก็กลับไปเหมือนเดิมนะ กลับเลนเหมือนเดิม เก็บปาร์ตี้ฟาร์มป่าก่อนไหม โอเคฟาร์มเขาเลือกที่จะฟาร์มป่าในส่วนของป้อม เลนกลางก็ยังบวกกันอยู่ โอเคเอาเรื่องจัดเลนกลางไง ป้อมล่างได้ยังก็ไม่รู้ คือผมจับแค่มุมมองผู้เล่นอ่ะตอนนี้
Dire's middle tower is under attack.
โอ้โห ท่านใดฟาร์มอิ่มๆเลยนะ คือจับว่าโคตรได้เปรียบเลยถ้าเลน phase ดีขนาดนี้อะ patch สมัยนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เน้น lane phase ให้ดีนะครับ อย่าแบบกูไม่เอาเลนอ่ะ กูจะเอา teamfight แบบนั้นก็มันเสี่ยง คือ patch ทุกวันนี้มันปรับให้คุณต้องเน้น lane phase มากขึ้นอ่ะ ก็ต้องปรับตัวครับ ถ้าแบบ อันนี้ผมพูดสำหรับผู้เล่นเก่าเนาะ ที่อาจจะกลับเข้ามาเล่น หรือแม้กระทั่งผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ก็ควรที่จะเน้น lane phase ให้ดี
Dire's top tower is under attack.
ท่านใดก็ฟาร์มยาวๆ อันนี้เขาจะไม่กลับเลนแล้วนะ เขาจะหนีฟาร์มยาวๆแล้วท่านใดอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นบนไปเขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะมาโถมฆ่าเขาอยู่ดี เอาเวลาที่จะไปเดฟป้อมไปฟาร์มให้มันของไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ดีกว่า move carry เลยนะเนี่ย ที่ผมพูดมาเนี่ย คือ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเล่นใน rank แบบต่ำๆไอ้พวกอาชอนรีเจนอะไรพวกเนี้ยมันไม่ยอมทิ้งเลนกัน carry อะนะ ทั้งๆที่เลนก็ไม่ได้เปรียบอะไรเลย
Radiant's bottom tower is under attack.
อันนี้ก็
Radiant structures are fortified.
ผมอิงจาก pro player เขาเล่นนะ
Tower is under attack.
ถ้าเกิดอยากจะเถียงว่าผมพูดไม่จริงอะไรก็ไปแข่งที่ไอก่อนไป เดี๋ยวค่อยมาเถียงกัน
Radiant's bottom tower has fallen. Dire's top tower is under attack.
โอเค ฝั่งล่างก็เอาป้อมออกจนได้ ก็จะเห็นว่า 23 เขาก็หนีฟาร์มเหมือนกัน move carry 2ฝั่งเหมือนกันเลย ก็คือไม่ฝืนเลน หนีฟาร์มไป อันเนี้ยเลนบนทั้งๆที่ dyrachyo มีโอกาสมากกว่าที่จะไปโถมเลนบนนะ call เพื่อนไปโถมเลนบนอะแต่ว่าเขาก็ไม่ทำ เขาตัดสินใจที่จะฟาร์ม lane phase 10 นาทีแรกก็มีเท่านี้ครับ ถ้าเกิดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยยิ่งดี หัวใจก็ขอเถอะ ในการที่เป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไป แล้วก็ปรับปรุงวิธีการเล่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเนทช่องแมวน้ำไม่เคยทะเลาะกัน